อาจารย์ธนามองเกมวันพรุ่งนี้ยังไงครับ
มองว่าละครหลังข่าวชุดนี้เนี่ยมีหลายตอน <laughs> คงไม่จบในวันพรุ่งนี้ แล้วก็ไม่จบทั้งสองเรื่องเลยนะคะ ดูตั้งแต่เรื่องแรกที่คุณทักษิณจะกลับมา ถ้าคุณทักษิณกลับมาจริง ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ยืนยันว่าจะกลับมาได้จริงหรือเปล่านะคะ ถ้ากลับมาแล้วติดคุก อันนี้ไม่จบอยู่แล้ว เพราะว่าเป้าหมายไม่ต้องการอยู่ในเรือนจำ
ครับ
เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าถ้าพรุ่งนี้กลับมาจริง ซึ่งหลายคนก็ยัง ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ว่าจะกลับมาจริง
ใจอาจารย์ก็ยัง 50-50 เหรอ
คือ
ขนาดคุณนุ้งอิงแกเดิมพันด้วยชื่อเสียง
เนื่องจากว่าคุณทักษิณเนี่ย
ของลูกสาวนะว่าจะไปรับคุณพ่อเองอ่ะ
ประกาศมาเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่ 21 แล้วที่จะกลับเนี่ยแล้วก็ไม่เคยได้กลับมาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น อย่างครั้งล่าสุดเนี่ยนะคะที่บอกว่าจะกลับมาแน่ๆแน่ๆแม้แต่คุณนุ้งอิงก็ยัง ไปเม้นในเพจของช่องสามว่าเนี้ยเพอเจอร์ใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ได้กลับมา เพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่แน่ใจ โอกาสที่จะกลับมาอาจจะสูง แต่ถ้ากลับมาแล้วมันก็ยังไม่จบไงคะเพราะว่าถ้ากลับมาเนี่ย ถ้าติดคุกก็จะเป็นกระบวนการต่อไปที่คุณทักษิณไม่ต้องการอยู่ในเรือนจำเพราะฉะนั้นเรื่องนี้คงไม่จบ
ครับ
ส่วนกรณีเรื่องการโหวตนายกเนี่ยนะคะถ้าเราวิเคราะห์ตามการสื่อสารของ ฝ่ายต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะโหวตนายกแน่นอน 12 พรรคที่เขาร่วมกัน 314 เสียงเนี่ยก็คงผนึกกัน แต่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเพื่อไทยเนี่ยจะลงกันเป็นระเบียบเรียบร้อย 141 คนครบหรือเปล่า เพราะว่ามีแรงกระเพื่อมบางคนที่เขา ก็ไม่เห็นด้วยกับการข้ามขั้วตรงนี้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าสมมุติว่าได้ 314 ก็ต้องการสวอีก 61 ตรงนี้เรามาดูการสื่อสารของสวตัวตึงนะคะ
ครับ
คุณสมชายก็ออกมาแล้วว่าถ้าเผื่อว่า เสนอชื่อคุณเศรษฐาแล้วก็มีลักษณะที่ อาจจะมีมลทินในเรื่องที่มีการแฉมีการอะไรต่ออะไรในเชิงกฎหมายเนี่ย เขาก็อาจจะไม่โหวตให้ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็ทำให้เรามองเห็นทิศทางของสวมันจะคล้ายๆกับตอนที่โหวตคุณพิธาครั้งแรก
ครับ
นะคะสวตัวตึงก็จะออกมาบอกว่าไม่โหวตไม่โหวตด้วยเหตุผล ล้าน71เรื่องที่จะไม่โหวตให้นะคะ
แล้วแนวโน้มก็เป็นแบบนั้นจริงนะจากผลโหวตออกมา
แล้วก็จากนั้นก็ผลโหวตมาเป็นอย่างนี้
มีคนโหวตให้แค่13คน
เพราะว่าเราไม่ได้เห็นสวท่านอื่นๆที่ออกมาพูดว่าเราจะโหวตให้ ยกเว้นคุณวันชัยคนเดียว
อาจารย์วันชัยบอกเป็นร้อยครับอาจารย์
คือคุณวันชัยครั้งที่แล้วก็เป็นอย่างนี้ก็คือบอกว่าโหวตให้แล้วเสร็จแล้วก็มา13เสียงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจึง แน่ใจไม่ได้เลยว่าสว
สวจะโหวตให้
จะโหวตให้ มันจึงทำให้เห็นว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยมันก็จะต้องลุ้นระทึกกันอีก แล้วการขานชื่อสวแต่ละท่านแต่ละท่านเนี่ยจะมาไม้ไหนจะมาประเภทงดออกเสียงหรือว่าไม่เห็นชอบนะคะ เพราะว่า คุณชูวิทย์เนี่ยก็ได้เปิดประเด็นเอาไว้ค่อนข้างเวอะหวะสำหรับเรื่องของคุณเศรษฐา
ครับ
แล้วมันก็ไปสอดคล้องกับสิ่งที่ทางสวเนี่ยเขาเองเขาก็ตั้งเป็นข้อสังเกตเอาไว้ว่า ถ้าเผื่อว่าคนที่มีมลทินมัวหมองอะไรเนี่ยเขาก็อาจจะไม่โหวตให้
คือมันเป็นข้อสังเกตที่เขาเคยตั้งกับคุณพิธา ตอนนั้นพอมาถึงตอนนี้ปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะต้องมีเสียงเรียกร้องเอ้ยก็ถ้างั้นก็ต้องใช้มาตรฐานเดียวกันใช่ไหมคนที่มีข้อกล่าวหาจะถูกจะผิดไม่รู้แหละเอาแค่มีข้อกล่าวหามีข้อสงสัยเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันอาจจะเป็นปัญหาอาจจะไม่โหวตหรือจะเลื่อนไปหรือถ้าโหวตไปแล้วอย่างที่อาจารย์พรชัยบอกเนี่ย จะทูลเกล้าจะโปรดเกล้าลงมาได้หรือเปล่า
คุณไปหาคำสั่งกันแล้วกันสำนักนายก
ผมเคยเห็นอาจารย์โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องอธิการบดีเนี่ยมีปัญหามาก
ใช่ใช่ใช่
มีหลายคนถูกดองเอาไว้หลายปีใช่ไหมเพราะเรื่องนี้
เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ผมเตือนประธานรัฐสภาไปแล้วกัน คุณจะเสนอทูลเกล้าไหมเพื่อแต่งตั้งเศรษฐาเป็นนายกถ้าผ่านรัฐสภา ผมฝากไปเลยแล้วไปอ่านสำนักนายกระเบียบของการเสนอราชการระดับสูงเพื่อทูลเกล้า
อาจารย์จะโอเค ผม